พวกแกจะไม่ได้รับความปราณีจากฉันอีก แกต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำกับฉันอย่างสาสม
รีบไปไหนพลอย
คุณหนู คุณหนูหยุดเถอะเจ้าค่ะ คุณหนูกำลังบาดเจ็บอยู่ อย่าเพิ่งใช้พลังเยอะ
ระวังนะพลอย ระวังครับ พลอยอยู่ชิดผนังให้มากที่สุดนะ
เป็นฝีมือคุณมุกดาใช่ไหมคะ
ไปครับ ระวังครับ ไม่ต้องกลัวนะพลอย เชื่อใจผมนะ ผมจะพาคุณออกไปอย่างปลอดภัย
หยุดเถอะคุณหนู
ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมให้พวกมันรอดออกไปแน่
คุณหนู คุณหนูเชื่อบ่าวสักครั้งเถอะเจ้าค่ะ ปล่อยคุณพฤกษ์กับคุณหนูไพลินไปก่อน รักษาตัวเองให้หาย แก้แค้นทีหลังก็ยังไม่สาย
ไพลินหลบไป
คุณพลึก คุณพลึก ภูมิ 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 ภูมิภูมิ คุณพลึกภูมิ ภูมิภูมิได้ยินพลอยไหมภูมิ ภูมิภูมิอย่าเป็นไรนะภูมิฟื้นสิ ภูมิ ภูมิอย่าเป็นไรนะภูมิภูมิฟื้นสิภูมิ ภูมิ ภูมิ ภูมิ